ปลาก็ยำฟรีไม้ละ10 บาทหรือ20 บาทนะครับทางด้านลูกชิ้นยำฟรีด้วยแล้วก็จะมีทีเด็ดยำนะครับทีเด็ดยำหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านนะครับแล้วก็โชคอำนวยซูชิ นะครับโอ้อาหารมากมาย
แจ่มมาก
อร่อยทุกร้านเลยรับประกันคุณภาพนะครับทางด้านอาหารแล้วก็ซื้อกันไปวันนี้วันเที่ยวนะครับก็ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะครับขอให้ทานอาหารอร่อยอร่อย
ไปย่างก่อนปะ ย่างเลาะกัน
แล้วก็อิ่มเลยนะครับเทศกาลวันตรุษจีนกระตุ้นเศรษฐกิจ
อุ้ยวันนี้คนเยอะอ่ะ
นะครับที่เขตคลองสานนี่เองแล้วก็พี่น้องเขตคลองสานนะครับสมความร่ำลือมากๆนะครับชอบทานชอบใช้ชอบจ่ายชอบซื้อนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเยอะมากๆเลยทั้งเขตคลองสาน นะครับแล้วมีชอบเสียงเพลงแล้วก็จะมีสถานที่นั่งเก้าอี้นั่ง
ไป
ชิวๆนะครับ วันตรุษจีนกระตุ้นเศรษฐกิจมีแต่ของดีๆและของถูกมากมาย
อืมดูดิ
นะครับทุกคนนะครับเราก็แจกคูปองกันทุกท่านอยู่เลย
น่ากินอ่ะไม่เอานะ <laughs> เธออยากกินเหรอเอาดิ จะเอาไหมล่ะ
ชิวๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นด้านสถานที่ออกกำลังกายสวนหย่อมนะครับ
เจนั่น
เวทีก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับขนมจีนสี่ภาคก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหอยทอดนะครับก็อยู่ด้านในเลย แล้วก็หอยทอดพอเพียง30 บาทนะครับหอยตัวใหญ่ๆกองใหญ่ๆเลย30 บาทหอยทอดพอเพียงนะครับผัดไทยหอยทอด
นี่ไงสีดำไม่เอาเหรอ
นะครับที่มาหลายท่านนะครับ
ใหญ่มาก น่ากินมาก เฮ้ยอะไรนี่ แมงปองบอก แมงดาอุ้ย เนี่ยนี่นายตัวใหญ่แห้ง
ราคาขนมถ้วยก็เก็บอยู่แล้ว
แต่จะเอาเปล่าไม่เอา ไปต่อค่ะ
นะครับขายดีมากขนมสดเยอะมากมายเลยก็จะเป็นทางด้านผลไม้
อุ้ย
นะครับแล้วก็จะมีขนมเบื้องขนมถังแตกพงเองนะครับก็อยู่ด้านในขนมเบื้อง นะครับร้านบ้านที่เต็มทุกวันเลยนะครับขนมจีนสี่ภาค ก๋วยเตี๋ยวไก่ แอดคาราเบลนะครับแอดซิโชนะครับมองไม่ออกเลยนะครับท่านที่ชอบและแอดนะครับคืนนี้
คนเยอะมาก
พบกันแน่นอนไม่เกิน3 ทุ่มนะครับเป็นหน้าที่ของแอดคาราเบลหรือจะเป็นแอดทับทิโชนะครับบางท่านก็เคยชมผลงานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไมค์ทองคำนะครับก็ออกรายการมาแล้วดูไม่ออกนะครับว่าคนตัวจริงหรือตัวปลอมตัวเดียวกันเลยนะครับท่านที่ชอบเสียงเพลงในยุค90ก็ดีนั่งฟรีด้วยชมฟรีนะครับชมฟรีด้วยอาหารผู้ยามนะครับผู้รปภเลยนะครับทรัพย์สินของท่านอยู่ตรงนี้นะครับลองตรวจทรัพย์สินของท่านดูนะครับว่ามีอะไรหล่นบ้างอย่าเอาไว้ในกระเป๋าหลัง
อันนี้เท่าไหร่อะพี่
นะครับ แล้วก็กระเป๋า
โอ้รู้ดีเลย
พี่สาวนะครับรับไปแล้วนะครับตามถึง ของสุภาพสตรีน้ำหงน้ำหอมนะครับก็อยู่ด้านในรองเท้าผ้าใบเครื่องหนังแว่นตา
<laughs> มันถึงทางอยู่เลย เออ very good เออ
ปลาหมึกขายไม่ทันเลยปลาหมึกอร่อยมากนะครับจะเป็นทางด้านไข่หมึกทอดนะครับไข่หมึกทอดนะครับจำลองทำงานมากมายอร่อยทุกอย่างเลยตั๊กแตนทอดก็อยู่ด้านในนะครับตั๊กแตนทอดนะครับด้านซ้ายด้านขวาหรือโรตีนะครับก็อยู่ด้านในหรือจะเป็นทางด้านปลาหมึกช็อตนะครับท่านที่ชอบสดๆปลาหมึกช็อตก็อยู่ด้านในนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว
ไป บ่ได้กินง่ายหรอกเนาะ เฮ้ยเธอ นั่น
มุสลิมนะครับเราก็จะมีอาหารการกินนะครับขอต้อนรับนะครับจานเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่เราอนุญาตให้ขายได้ทุกๆเช้าเลยนะครับแล้วก็ทางด้านพี่น้องประชาชนนำลูกนะครับทางด้านสวนสนุกเนี่ยสินค้าสวรรค์นะครับบ้านลมสปริงบอร์ดสมายสีนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าความปลอดภัย
นี่
100% เลยนะครับบริษัทดีออแกไนรับประกันคุณภาพด้วยนะครับทางด้านสวนสนุกเครื่องเล่นน้อง หมดแน่นอนวันนี้ 1,500 บาทหมดแล้วนะครับราคาขนมถ้วยโซดาขนมถ้วยนะครับเราใช้ไม่ใช้กะทิกล่องนะครับเราใช้เป็นลูกๆเลยเราจะมีเครื่องคั้นกะทินะครับแบบอลังการเลยเราไม่ใช้มือคั้นนะครับสะอาดมากนะครับทางด้านขนมถ้วยใกล้หมดอีกแล้วนะครับกล่องละ 35บาท
โอ้เดือดมากเดือดมาก
3กล่องก็มาทานต่อโอ้โหสุดยอดนะครับหูตาสว่างสดชื่นนะครับมีกำลังใจมีแรงนะครับทางด้านขนมถ้วยนะครับซื้อกันไปนะครับใกล้หมดอีกแล้วนะครับใกล้หมดอีกแล้วเมื่อวานก็มีพี่น้องประชาชนเกิดความสา
มา
ได้มีความสุขได้ทานได้กินได้ซื้อได้ใช้นะครับสิ่งดีๆจะเป็นพี่น้องชาวโรงงานหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนะครับก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับที่มาเที่ยวในงานนะครับวันนี้วันเที่ยวนะครับวันเที่ยว
แซ่บบ่
สิ้นเดือนวันที่1เราก็เป็นวันรับอีกแล้วนะครับวันนี้วันเที่ยววันที่1ก็วันรับอีกแล้วก็เสี่ยงโชคกันไปนะครับหลังจากไหว้ตรุษจีนแล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วนะครับวันนี้วันเที่ยว นะครับวันที่1ก็เป็นวันรับนะครับวันรับทรัพย์สินนะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลกันมามากมายนะครับก็เป็นสินค้าราคาถูกก็ดีทางด้านอาหารอร่อยนะครับก็บอกแล้วไม่ต้องพูดมามากเลยทางด้านอาหารทั้งหมดทุกวันนะครับเปลี่ยนทุกวันสดทุกวันด้วยนะครับ แล้วก็ ขนมถ้วยนะครับซื้อเลยได้หมดอีกแล้วนะครับ เราไม่ต้องย้ำกันนะครับเราชมทุกร้านอร่อยทุกร้านด้วยนะครับขนมถ้วยใกล้หมดอีกแล้วขนกันเข้าไปใส่ตู้เย็นให้เต็มนะครับขนมถ้วยโตดังขนมถ้วยนะครับซื้อกันเข้าไปแล้วก็ช่วงนี้พี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันมามากนะครับมากมายเลยเขตคลองสามพี่น้องประชาชนเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงตามคอนโดนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับหรือจะเป็นทางด้านชุมชนแล้วก็จะมีสินค้านะครับสินค้าชุมชนนะครับหลายชุมชนก็อยู่ด้านในก็จะมีหอยทอดกาแฟโอเลี้ยงชาดำเย็นนะครับนมเย็นอยู่ด้านในเลยนะครับที่สินค้าโอท็อปนะครับจากชุมชนหรือจะเป็นทางด้านยาหมองนะครับยาดมก็อยู่ด้านในก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับจากชุมชนทุกเขตนะครับที่อยู่ด้านใน แล้วก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะครับมือหนึ่งมือสองสวยๆไม่แพงนะครับอยู่ด้านในทางด้านร้าน ชุมชนนะครับ มีหลายเขตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตทวีก็มาบางพลัดนะครับอยู่ด้านในมากมาย เราก็เดินให้สุดเลยนะครับอยู่ในสวนหย่อมที่ออกกำลังกายนะครับอาหารการกินเราซื้อไปนั่งทานได้เลยนะครับสถานที่กว้างๆบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับแล้วก็จะมีเวทีชิลๆด้วยนะครับเรามีศิลปินนักร้องหนุ่มนักร้องสาวทุกค่ำคืนชมฟรีนะครับคืนนี้เป็นหน้าที่ของแอปคาราเบลเลยนะครับ แล้วก็ท่านที่ชอบหนังกลางแปลงก็อยู่ด้านในนะครับคืนละ3เรื่องเลยนะครับหนังกลางแปลงและท่านที่อนุรักษ์ของเก่านะครับซื้อกันติดบ้านเลยบัตเตอร์หนังก็ดีหน้ากากอินทรีแดงก็ดีนะครับไม่มีทำอีกแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเราก็ซื้อกันไปใส่กรอบสวยๆเลยนะครับติดไว้หน้าบ้าน นะครับท่านที่อนุรักษ์ของเก่าไว้ไม่มีอีกแล้วไม่มีทำแล้วนะครับอย่างนี้จะเป็นทีวีไปหมดนะครับทางด้านโทรศัพท์นะครับ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วขอไปเอาตู้เย็นใหม่ตู้เย็นหมดไปเอามาใหม่แล้วนะครับทางด้านตู้เย็นขายดีมากนะครับตู้เย็นตู้ใหญ่ๆหอมนะครับ หรือจะเป็นร้านมะนะครับ ขนมจีนกิ่งท่านะครับไก่ย่างอุดร
แล้ว